สร้างตำนานมัดใจคนดูอยู่หมัดเปิด สิบเอ็ด คู่จิ้นช่อง สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เคมีใหม่เก่ากระแสดีจนเรตติ้งพุ่งช่อง สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ งานคู่จิ้นเอ่ย คู่พระนางเคมีใหม่เอ่ย ดีดีไปหมด แฟนๆตามคลั่งรักแต่ละคู่แทบไม่ทัน เรียกได้ว่าเป็นปีแห่งการรวมคู่จิ้นสุดฮิวใจคนดู แถมกระแสแต่ละคู่ก็มาแรงเวอร์อีกด้วย เราจึงถือโอกาสรวมพระนาง สิบเอ็ด คู่ที่ทำทุกคนใจเต้นแรงในปีนี้มาให้แล้วจะเป็นคู่ไหนจากเรื่องใดบ้างไปดูกัน เคนธีรเดชกับแอนทองประสม เป็นคู่จิ้นคู่หูสร้างตำนานความฟินให้แฟนๆมาตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จนมาถึงผลงานล่าสุด ซุปตา สองห้าห้าศูนย์ เรียกได้ว่าเป็นละครที่หลายคนกรี๊ดกับหวนคืนจอของคู่นี้ในรอบ สิบสอง ปี และความฟินในเรื่องนี้ก็ยังดีสมเป็นคู่จิ้นระดับซุปเปอร์สตาร์ ความตะลักของคู่จิ้นคู่ใจ เอ็น วาย ณเดชน์คุกิมิยะ และยาย่าอุรัสยา ก็ทำให้เป็นอีกหนึ่งคู่ที่แฟนๆ รอคอยให้กลับมาร่วมงานกัน เพราะเคมีน่ารักทัชใจทั้งในนอกจอ ซึ่งปีนี้ก็สิ้นสุดการรอคอยของทุกคน ทั้งคู่ได้หวนประกบคู่กันอีกครั้งในละครลายกินรี จากนั้นในปีนี้นางเอกสาวยาย่าอุรัสยา เธอยังได้ประกบคู่ครั้งแรกกับหนุ่มมาริโอเมาเลอร์ บอกเลยว่าคู่นี้ damage รุนแรงสะท้านใจคนดูหนักมากในผลงานละครคือเธอหากถามถึงคู่จิ้นที่คนดูจิ้นจริงจังลุ้นให้สิ้นสุดทางเพื่อนต้องยกให้นายณภัทรกับใบเฟิร์นพิมชนก แถมปีนี้ทั้งคู่ยังได้ลงละครเรื่องแรกด้วยกันอย่างซอยสบัญญาฝากฝั่งคู่ที่อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขอย่างกลัฟคณาวุฒิกับเจนนี่เทียนโพสุวรรณจากละครมัดหัวใจยายซุปตา คู่นี้สร้างเคมีการประกบคู่กันครั้งแรกออกมาดีต่อใจคนดูเหลือเกินตาวครั้งรัก อเล็กธีรเดช หนึ่งในแก๊งคนดีที่ไหนปีนี้เขาได้กลับมาประกบคู่กับสาวนิชาณัฐนิชาอีกครั้ง ทั้งคู่ได้อวดความจิ้นในละครเกมปรารถนากลับมาครั้งนี้ทำแฟนๆฟิน อีกหนึ่งหนุ่มในแก๊งคนดีที่ไหน เจมส์จิรายุ ปีนี้เขาก็ไม่น้อยหน้าใคร ได้ประกบคู่ครั้งแรกกับนางเอกรุ่นน้องจีน่ายีนาในละครพิศวาสฆาตเกม บอกเลยคู่นี้เคมีไม่ธรรมดานะจ๊ะ ปีนี้คู่จิ้นเพื่อนคณินและชิปปี้ซีรินก็มาแรงนะว่าไม่ได้ รีเทิร์นคู่กันอีกครั้ง ทั้งทีในละครราตรีลวง ได้เพิ่มพูนใส่ความแซ่บปนดราม่ายกระดับความฟินขึ้นอีกร้อยเท่าเลยทีเดียว มาถึงคิวคู่จิ้นไม้วริศกับอุ้มอิสยา ปีนี้ทั้งคู่ไม่ได้มาหวานฉ่ำมาก แต่มาสร้างความฟิน ชวนซึ้งท่ามกลางความหลอนให้คนดูกับละครภูตแม่น้ำโขง ถ้าถามถึงความเคมีเคใจ คู่นี้ก็ต้องให้สิบ เหล่าคู่จิ้นมากันเยอะขนาดนี้ พ่อหมีแม่หมี เตยพงศกร และเชียร์ที่คำพรจะพลาดได้ยังไง ปีนี้ทั้งคู่กลับมาโคจรคู่กันอีกครั้งในรอบ ห้า ปี กับผลงานละครบุพเพร้อยล้าย คู่จิ้นคู่สุดท้าย สายวายกรี๊ดจนเสียงแหบให้กับจ๊อบทัชพล และอินสารินที่สลัดภาพเดิมๆ มาประกบคู่กันครั้งแรกในละครคุณหมีปาฏิหาริย์เคมีคู่นี้มันตัชมากแม่ละมุนเอ่ยละมุนใจ